นักศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวรทั้ง ห้า คนจากคณะสหเวชศาสตร์ และคณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร ได้รวมกลุ่มกันในชื่อทีม NU Health Innovation เพื่อเข้าร่วมในการแข่งขันประกวดเส้นทางสู่นวัตวณิช อาร์ ทู เอ็ม สองพันสิบห้า จัดขึ้นโดยการสนับสนุนจากสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การประกวดเส้นทางสู่นวัตวณิชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีอุทยานวิทยาศาสตร์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเจ้าภาพในการจัดงานระดับประเทศในครั้งนี้ หลังการแข่งขันในระดับมหาวิทยาลัยและภูมิภาคได้ผ่านพ้นไป จนได้ตัวแทนเข้าแข่งขันระดับประเทศจากแต่ละภาคทั้งสิ้น ยี่สิบ ทีม สำหรับทีม NU Health Innovation ได้นำผลงาน O Health ผลิตภัณฑ์เก็บตัวอย่างเลือดปริมาณน้อยจากปลายนิ้ว มาสร้างแผนการตลาดเพื่อเข้าแข่งขันในเวทีครั้งนี้
ผลิตภัณฑ์ O Health ของเรานะคะ เป็นอุปกรณ์เก็บเลือดจากปลายนิ้ว ที่ใช้เลือดในการตรวจสุขภาพปริมาณน้อยค่ะ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์นะคะจะประกอบไปด้วยตัวหลอด ซึ่งเป็นหลอดพลาสติกค่ะ ตัวหลอดนี้มีคุณสมบัติดียังไงก็คือตัวหลอดนั้น มีสารเคลือบภายในค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์รักษาสภาพเซลล์เม็ดเลือด และระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นจึงเอามาตรวจสุขภาพได้อย่างแม่นยำ และตัวหลอดเป็นพลาสติกจะเห็นว่าไม่แตกหักง่ายค่ะ ผู้ปฏิบัติงานก็จะสามารถนำไปใช้โดยไม่ได้รับการบาดเจ็บหรือว่าการติดเชื้อใดๆค่ะ
ค่ะซึ่งอุปกรณ์ของเรานะคะจะช่วยแก้ปัญหาผู้ที่กลัวการเจาะเลือดค่ะผู้ที่เอ่อมีปัญหาเจาะเลือดได้ยากนะคะเช่นคนอ้วนคนชราค่ะช่วยให้การตรวจสุขภาพของเขาเหล่านั้นเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะและในอนาคตต่อไปนะคะเราก็จะพัฒพัฒนาอุปกรณ์นี้ค่ะให้สามารถใช้ได้กับเด็กทารกและผู้ป่วยโรคเรื้อรังเช่นโรคเบาหวานได้ค่ะ
ค่ะ ถ้านึกถึงการตรวจสุขภาพนะคะ ให้นึกถึงผลิตภัณฑ์ O Health ของเรานะคะ
ผลิตภัณฑ์ O Health ถือได้ว่ามีความโดดเด่นกว่าอุปกรณ์หรือหลอดเก็บเลือดในปัจจุบัน โดยสามารถรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้นานถึง แปด ชั่วโมง โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลรัฐ และคลินิกทั่วประเทศ
ค่ะก็เอ่อความรู้สึกที่เอ่อมีต่อทีมของ NU Health Innovation นะคะนิสิตก็เก่งมากๆเลยค่ะก็คิดว่าเอ่อที่เก่งก็คือเรื่องของใจเขาด้วยค่ะที่ค่อนข้างแบบมีความพยายามมีใจเป็นนักสู้นะคะไม่ไม่ท้อถอยในการเข้าฝ่าฟันระดับตั้งแต่มหาวิทยาลัยระดับของภาคเหนือแล้วก็มาสู่ระดับประเทศค่ะซึ่งเอ่อเรื่องของวิชาการนั้นคิดว่านิสิตของมหาลัยเราอะค่ะก็จะมีเอ่อความชำนาญในเรื่องสาขาวิชาการอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของเวลาความพยายามในการทำเนี่ยค่ะก็ต้องขอชื่นชมนิสิตเนาะในทีมของ NU Health Innovation กับผลงาน O Health ค่ะ
และนี่ก็คือหนึ่งในผลงานของนิสิตจากมหาวิทยาลัยนเรศวร กับกิจกรรมดีๆที่มีการจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและผลักดันผลงานวิจัย นวัตกรรมที่มีศักยภาพจากมหาวิทยาลัย ให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงธุรกิจได้จริง ส่งเสริมการสร้างผู้ประกอบการใหม่ ที่จะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไป